สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Wannika Jakjan
และดิฉันนางสาวยติยาชัยอนันต์รักษ์
พวกเราเป็นตัวแทนของชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย เพื่อจะมาแนะนำชมรมของพวกเราให้ทุกคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย มีนักเรียนในชมรมทั้งหมด สามสิบห้า คน ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีคุณครูที่ปรึกษาจำนวนสองท่าน ได้แก่คุณครูอาทิตย์พงศ์สุภักดิ์และคุณครูเด็ดดาวธนันชัย จัดขึ้นเพื่อมอบความรู้ให้แก่นักเรียนภายในโรงเรียน อีกทั้งยังจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมส่องจันทร์วันเพ็ญ กิจกรรมการสาธิตเฟสของดวงจันทร์ และกิจกรรมการสร้างดาวหางเป็นต้นค่ะ
นอกจากนี้ทางชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมสำหรับน้องๆผู้พิการทางสายตา ภายในโรงเรียนเป็นการสร้างโมเดลจำลองพื้นผิวของดวงจันทร์ให้น้องๆได้สัมผัส และได้จินตนาการถึงลักษณะของดวงจันทร์ค่ะ เพราะชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยเกิดขึ้นจากความตั้งใจจัดกิจกรรมและจินตนาการทางดาราศาสตร์ บนแนวคิดพื้นฐาน เด็กทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์ ความรัก และใฝ่หาสิ่งที่ตนเองสนใจแตกต่างกันค่ะ และสามารถนำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ต่อได้ค่ะ
ต่อไปจะเป็นภาพกิจกรรมที่ชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย จัดขึ้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
กิจกรรมวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและนักเรียนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย จัดกิจกรรมให้นักเรียนโรงเรียนสาธิตละอออุทิศลำปาง ซึ่งมีกิจกรรมการสาธิตเฟสของดวงจันทร์ และกิจกรรมการสร้างดาวหางค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและนักเรียนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย จัดกิจกรรมให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนชุมชนบ้านจัววิทยา นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ และได้ใช้สื่อการสอนและวัสดุอุปกรณ์ทางดาราศาสตร์ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและนักเรียนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย จัดกิจกรรมให้นักเรียนโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยในวันสถาปนาโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย ซึ่งมีนิทรรศการความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ กิจกรรมดูแผนที่ดาว วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและนักเรียนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย จัดกิจกรรมส่องจันทร์วันเพ็ญ ณ ลานเจ้าพ่อบุญวาทวิทยาลัย ซึ่งมีกิจกรรมการสังเกตการพื้นผิวดวงจันทร์ ถ่ายภาพดวงจันทร์ โฮโลแกรมสามมิติ กิจกรรมโคมดาวส่องแสง สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย จัดกิจกรรมสร้างโมเดลจำลองพื้นผิวของดวงจันทร์ สำหรับน้องๆผู้พิการทางด้านสายตาในโรงเรียนค่ะ และกิจกรรมต่อมา คือกิจกรรมฝึกปฏิบัติเพื่อสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ของนักเรียนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย ณ หอดูดาวแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
พวกเราตัวแทนชมรมดาราศาสตร์โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย ขอกล่าวขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ